สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Spider Hero สอง นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้ก็เป็นเกมแอคชั่นที่ได้แรงบันดาลใจมาจากในส่วนของตัว Spider-Man นั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองกด play แล้วไปเล่นบรรยากาศตัวเกมกันเลยนะครับนี่บรรยากาศแอนิเมชันก็จะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชม มันจะเป็นการเล่นเป็นรอบๆไปนะครับหลังจากที่เราชนะรอบแรกนะครับเรากดทำการ buy หรือว่าเรากดปิดตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่เราจะเล่นในรอบถัดไปเนาะมันจะเป็นแอคชั่นแบบต่อสู้เรื่อยๆนะสำหรับในส่วนของ Spider Hero สอง ในภาคนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ มันจะมีพวกบอทมาให้เราสู้แบบเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็แอนิเมชันต่างๆเนี่ยครับคล้าย Spider-Man นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการอัปเกรดในส่วนของ skill ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการยิงยงยิงใยนู่นนี่นั่นอีกนั่นเองท่านผู้ชมครับเนี่ยอย่างเช่นถ้าสมมติเราซื้อตัวนี้มานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเล่นในรอบถัดไปนะครับ อ่า มันก็จะมี อ่าแบบนี้มากระโดดคือมันจะมีท่าใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับขึ้นอยู่กับการปลดล็อกเนาะ นี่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 เดี๋ยวก็จะมีท่ายิงใยนะครับแต่ต้องรอซื้อก่อน เอ๊ถือว่าใช้ได้อยู่นะเป็นเกมแบบรวดเร็วผมว่าสนุกอยู่นะสำหรับเกมตัวนี้ท่านผู้ชมครับอาจจะไม่ได้เป็นตัวเกมที่เป็นแบบ Open World ที่เราเดินในแบบแล้วไต่กำพงกำแพงอะไรแบบนั้นนะครับ นะเปิดได้อันเดียวแล้วก็ปิดไปนะครับแล้วก็ไปด่านต่อไปนะครับด่านที่สี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกับบอสแล้วท่านผู้ชม นี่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 ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ฟึบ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 อ่านี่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 โอ้โหโอ้โห ยังไงพ่อหนุ่ม เรียบร้อยนะครับต่อมาเราก็เจอกับบอสนะครับนี่ถ้าเรามีเงินประมาณหนึ่งท่านผู้ชมครับเราสามารถทำการซื้อนะครับนี่เห็นปะมันจะมีท่าอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็มีท่าด้านขวามืออะไรแบบนี้เนาะแต่ตอนนี้ ไม่มีเงินนะครับไปสู้กับบอสก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้เงินเนาะเราไม่ดูโฆษณาโฆษณาอะไรอุ้ยโดน เฮ้ยแม่งโกงอ่ะโกงเหรอโกงเหรอ โอ้โหบอส ถึกจังวะ อ้าวลดลดเลือดไม่ใช่ลดเลือดเลือดลดจะครึ่งหนึ่งละ เอาเอา โอ้ยโดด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  <laughs> ดีดีดีโอ้ยโดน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 โอ้ยโดน เกินไปว่ะเกินไปเกินไปไหมเกินไปไหมนี่นี่ มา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 พ่อหนุ่ม เอ๊กระโดด ปึ๊บปึ๊บ ถ้าเรายังไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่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 เรียบร้อยครับผมสำหรับด่านบอสคือมันจะค่อยๆเคลียร์ด่านแล้วมันจะปลดล็อกพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะอ่ะเอาอันนี้ ได้เงินหนึ่งร้อยนะครับเนี่ยเงินหนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะสามารถ ซื้อในส่วนของท่านะครับหรือฮีโร่ที่เป็น skill ต่างๆเพิ่มเติมได้นะครับเนี่ยมันจะมี skill อีกนะครับกดดูได้หรือเปล่าเนี่ยมันมีเยอะนะเนี่ยมีเยอะเลยท่านผู้ชมครับ นี่ ดูครับ นี่มียิงใหญ่ด้วยนะ <laughs> เอาเรื่องนะ เอาเรื่อง อ่า ในส่วนของตัว skin ต่างๆ ถ้าเขาทำ skin เข้ามา ผมว่าเกมตัวเนี้ยจะน่าเล่นมากกว่านี้นั่นเองนะผู้ชมครับ เดี๋ยวลอง play อีกสักเล็กน้อยแล้วกัน นี่นี่นี่ เอาว่ะ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นการสู้ อ่า พวกในมงในเมือง นี่ ยิงใหญ่แล้วก็เข้าไปหา นี่ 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 เอาว่ะ เอาว่ะท่านผู้ชมครับ เอา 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 มา เข้ามา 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 นี่ นี่ เรียบร้อย เรียบร้อยไหม เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีท่าต่างๆ โอ้โห ราคา <laughs> แพงว่ะ แพงว่ะท่านผู้ชมครับ มาดิพ่อหนุ่ม นี่ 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 เอ๊ะ ฟึบ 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 เดี๋ยวพอท่าเยอะขึ้นนะครับ คอมโบในการเล่นของเราก็จะแบบมันมากยิ่งขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่ ดึงไป โชก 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 ยังไงล่ะ ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ gameplay เนาะ ส่วนเมนู shop มีอะไรบ้างนะครับ ก็มี อ่า ขายเงินล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ทำการปิดโฆษณานะครับ เกมนี้มันสามารถเล่นออฟไลน์ได้นั่นเองนะครับ ส่วน setting นะครับ สามารถปรับอะไรได้บ้าง พวกกราฟงกราฟิกอะไรปรับไม่ได้เลยนะ ปรับได้แค่ตัวภาษาอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจก็ลองดูเกมนี้ได้ครับผม